ฝนจะตกไหมเนาะคืนนี้ครับผมก็ ฝนตกแน่ๆเลยนะครับคืนนี้ นะครับผม ตกแน่นอนนะครับ ดูสภาพเมฆซะก่อนนะครับ เมฆดำปี๋ๆเลยนะครับ ก็มองมุมนี้ก็พอนะข้างทางนะครับ โอเคนะครับผม สัก ข้างทางเนาะ ฝนมันตกแบบนี้นะครับ คืนนี้ตกแน่นอนคืนนี้ตกหนักเลยนะครับผม ก็ลองไปกัน นู่นนะ บ้านพอดีเลยนะครับผม นี่คือหน้าตาของกระโดดนะครับครับบ้านทันก่อนที่จะฝนตก พอดีเลยนะครับผมได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ก็ เนาะ โอเคนะครับผมก็ ก็ถ่ายนอกบ้านไปก่อนนะ โอเคครับผมก็ซีสั้นๆเนาะสวัสดีครับ